สอนท่านี้ให้ ก็คือเอาใช้เท้าถนัดนะใช้เท้าถนัด บอลมังหลังปึ๊บดึงกลับมาปึ๊บจับล็อกแค่ปึ๊บไปต่อ ปึ๊บดึงมาอย่างนี้เลยก็ได้ปึ๊บเอ๊ะเข้ามา ปึ๊บไปต่อ เอาบอลเลยปึ๊บหยุดปึ๊บหยุดปึ๊บแค่ปึ๊บ นั่นแหละเลี้ยงหลบไปเลยเลี้ยงมา หยุดบอลก่อน ปึ๊บหยุดปึ๊บปึ๊บกระแทกปึ๊บนั่นแหละ ตอนนี้จะมาดูวิธีการทำนะครับ อันดับแรกเราใช้เท้าที่เราถนัด สมมุติ ผมถนัดซ้ายใช่ไหม มันจะมีการทำอยู่2อย่างก็คือทำเล่นข้างหลัง ข้างหลังมา บล็อก ปึ๊บขึ้นมา ถ้าอยู่มาตำแหน่งด้านขวา ใช้เข่าซ้ายปึ๊บคู่สู้เข้ามากระแทกออกไปต่อ ดูด้านหลังนะครับ นี่สำหรับคนถนัดขวา คนถนัดขวานะครับ ดูด้านหลังคนถนัดขวา อันนี้เราสามารถเลือกได้ครับก็คือจะทำข้างหน้าเลยก็ได้นะครับ ข้างหน้าคือให้แตะบอลไปคนถนัดซ้ายให้ไปทางด้านขวา เราดึงบอลกลับมาเลย ล็อกปึ๊บแยกไป